วันนี้จะพามาดูวิธีการลงขดลวดมอเตอร์สามเฟสกันค่ะ เทคนิคของเรานะคะจะใช้ไมล่ารองร่องสล็อตก่อนค่ะ เพื่อกันขดลวดมันถลอก จากนั้นเราจะค่อยๆกรีดลวดลงไปที่ร่องสล็อต โดยการเรียงลวดลงไปทีละเส้นค่ะ ลวดค่อนข้างเส้นใหญ่และแข็งค่ะ เราก็จะใช้ไม้กายสิทธิ์ของเราค่อยๆกรีดลวดลงไปตามร่อง ขั้นตอนนี้เราต้องจัดเรียงลวดให้เป็นระเบียบค่ะ ถ้าเราไม่จัดให้เป็นระเบียบตั้งแต่แรก ขดลวดของเรามันจะลงไปในร่องไม่หมดค่ะ พอเราเริ่มกรีดขดลวดลงไปเต็มร่องแล้ว เราจะใช้กระดาษ ดี เอ็ม ดี ล็อกตรงหัวมันไว้นะคะ จะเป็นการล็อกขดลวดให้มันอยู่ฝั่งหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ขดลวดมันหลุดขึ้นมาเวลาเราใส่กระดาษ ดี เอ็ม ดี เต็มร่องค่ะ จากนั้นเราเอาไมล่าออกได้เลยนะคะ และใช้กระดาษ ดี เอ็ม ดี ที่เราตัดไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่เข้ามาที่ร่องสล็อตค่ะ ค่อยๆดันเข้ามาค่ะ จนมันสุด กระดาษที่เราใส่ล็อกไว้ตอนแรกเราก็ดันมันออกมาได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็ลงขดลวดได้หนึ่งร่องแล้ว